โอ้โห คุณผู้ชมครับ ดูสิครับ ทางหนูครับเนี่ยครับ หน้าฝนนี้หนูก็จะออกหากินแล้วครับเนี่ยครับ เป็นทางเลยครับ อย่างนี้เราต้องไล่ออกนะครับ ไล่หนูออกนะครับ ไม่ให้อยู่ใน ซอกในหลืบในบ้านได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ อุปกรณ์ของเราก็จะมีครกนะครับ ถั่วลิสง ก็นี้เลยครับ ขาดไม่ได้ครับ ยากันยุง แล้วก็มะเขือเทศ อันนี้สองลูกครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ใส่ยากันยุงลงไปเลยนะครับ ใส่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใช้ โขกเลยครับ นี่ครับละเอียดแล้วครับ แล้วก็ตักใส่ถ้วยเลยนะครับ ตักภาชนะใส่ถ้วยไว้ก่อนครับ เก็บไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มาตำถั่วครับ ถั่วนี้ก็ตำให้ละเอียดเลยนะครับ จะได้แล้วครับ ได้ประมาณนี้นะครับ ถั่วครับ ก็ตักใส่ถ้วยของเราไว้เลย อย่านำไปรับประทานนะครับ เพราะว่าเป็นของหนูไม่ใช่ของคนกินนะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้นะครับ ท้องเสียหรือว่าเป็นอะไรได้ เพราะว่าเราโขกยากันยุงไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็มาโขก ถั่วทีหลัง เนี่ยครับ ไม่ได้แล้วก็เป็นอย่างนี้นะครับ เราก็ใส่น้ำตาลลงไปนะครับ น้ำตาลลงไปประมาณนี้ครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ แล้วเราก็มา แบ่งครึ่งมะเขือเทศของเรานะครับ นี่ครับ แบ่งครึ่งแล้วก็จะได้เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็นี่แหละครับ ตักเลยครับ ตักยากันยุงนี่แหละครับ โรยไปรอบๆเลยครับ ได้เป็นอย่างนี้แล้วครับ แล้วก็ใส่ถั่วแล้วครับ ใส่ถั่วให้มันหอม เพราะว่าหนูจะได้ชอบความหอมนะครับ กดนิดนึงครับ กดให้มันแน่นนิดนึงครับ นี่เสร็จแล้วครับหนึ่งอัน อีกอันหนึ่งก็ทำเป็น อีกอันหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราก็ไปหาที่วางเลยครับ วางตรงที่หนูมันออกมานะครับ เดี๋ยวเราไปวางกันเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงที่หนูชอบออกมาเราก็จะวางตรงนี้นะครับ เราก็จะเคาะให้มันได้ยินเสียงนิดนึง มันก็จะออกมานะครับ เสร็จแล้วครับเนี่ยครับ ในตู้ในบ้านในที่รกๆสามารถวางได้หมดเลยนะครับ วางไว้ตรงนี้แหละครับ เรียกมานิดนึงครับ เผื่อมันออกมาครับ เสร็จแล้วครับ อันนี้พ่อเพลินจะทำอีกอันหนึ่งนะครับ วางไว้เยอะๆแล้วครับ หลายที่แล้วครับ เพราะว่าหนูชอบออกมาเยอะ หนูมันชอบกินถั่วนะครับ กินถั่วกินน้ำตาล เวลามันได้กินถั่วนี่มันจะหอม มันจะออกมานะครับ ออกมาหากินตอนกลางคืนนะครับ เนี่ยครับ เสร็จแล้วครับ เนี่ยครับ เดี๋ยว อันนี้พ่อเพลินก็จะวางตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้นะครับ ใต้ตู้ได้หมดนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ คุณผู้ชมชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม พ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ